สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับช่อง Thanchanit9.9 ครั้งหนึ่ง ผมได้รับงานให้ไปดูแลเรื่องกำจัดแมลงที่สถานอาบอบนวดแห่งหนึ่งย่านเพชรบุรีหลังจากทำสัญญาอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้าไปหน้างานกับเพื่อนผมอีกคนครับลักษณะจะเป็นตึก3ชั้นโดยชั้นล่างเปิดใช้บริการตามปกติแต่ชั้น2และชั้น3กำลังอยู่ในระหว่างปรับปรุงใหม่ก็จะมีพวกหินพวกปูนและฝุ่นเต็มไปหมดครับเขานัดพวกผมให้เข้าไปเริ่มงานตอนเวลา ตีหนึ่ง หลังจากสถานที่ปิดบริการไปแล้วเพราะจะต้องให้คนของเขาออกจากตึกให้หมดเสียก่อน พอผมเข้าไปถึงภายในตึกจะดูยาวๆเป็นแนวลึกเข้าไปด้านหน้าประตูจะมีพี่ยามเฝ้าอยู่คนหนึ่งกับสุนัขอีกตัวหนึ่งพอพี่ยามเห็นผมกับเพื่อนมาถึงพร้อมกับถังอุปกรณ์แกก็ทักผมเลยว่ามาถึงแล้วเหรอเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้แล้วน้องเข้าไปกันเองเลยนะผมกับเพื่อนก็งงว่าอ้าวพี่พวกผมเพิ่งมาครั้งแรกพี่ต้องนำสิแต่พี่ยามแกก็ยังเดินไปหยิบกระดาษกับปากกามาวาดแผนผังให้ผมดูและอธิบายเอาแทนที่จะพาผมไปพวกผมก็ไม่ได้อะไรก็ไปตามทางที่ได้ฟังมาเริ่มที่ชั้นหนึ่งผมกับเพื่อนก็แยกกันไปตอนนั้นคือมันปิดไฟมืดหมดแล้วก็ต้องอาศัยไฟฉายเอาครับก็เดินพ่นยากันไปเรื่อยจนเสร็จชั้นหนึ่งก็ขึ้นไปชั้นสองต่อไปเปิดไฟที่สะพานไฟซึ่งอยู่ชั้นสองผมกับเพื่อนก็ตกลงกันว่าจะไปทำงานชั้นสามก่อนแล้วค่อยลงมาชั้นสองเสร็จแล้วก็ลงกลับเลยตกลงเรียบร้อยก็พากันขึ้นบันไดไปที่ชั้นสามลักษณะจะเป็นทางยาวมืดสลัวมีไฟทางดวงเว้นลักษณะจะเป็นทางยาวมืดสลัวมีไฟทางดวงเว้นสามดวงอะไรประมาณนั้นเวลาตอนนั้นคือเงียบสนิทเพราะไม่มีใครอยู่บนตึกแล้วนอกจากผมเพื่อนและก็ยามข้างล่างพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลครับเสียงน้ำไหลเอื่อยๆเหมือนคนลืมปิดน้ำอะไรแบบนั้นด้วยความที่มันเงียบมากเลยทำให้ผมได้ยินเสียงน้ำไหลดังก้องชัดเจนเลยและจากที่พี่ยามบอกไว้ว่าพอขึ้นมาถึงชั้น3ทางซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำพวกผมก็เลยไม่แปลกใจว่าเสียงน้ำมาจากไหน พวกผมก็คุยกันว่าแล้วทำไมน้ำมันถึงยังไหลอยู่มีคนงานลืมปิดน้ำเหรอหรือว่ายังมีคนอยู่ในห้องน้ำอีกแต่นี่มันตีหนึ่งกว่าแล้วนะก็สงสัยกันแต่ไม่ได้คิดอะไรเลยลองไปเปิดประตูห้องน้ำดูแต่ปรากฏว่าเปิดไม่ได้ครับมันถูกล็อกอยู่จากด้านในแล้วในห้องน้ำมันมีเสียงน้ำไหลอยู่ในใจตอนนั้นก็คิดว่าอ้าวมีคนอยู่หรือเปล่าแต่ช่องลมด้านบนที่เป็นอิฐรูๆมันก็ดันถูกปิดไว้เลยไม่รู้ว่าตกลงไฟมันเปิดอยู่หรือเปล่าเพื่อนผมมันก็ดันคิดว่าหรือมีคนอยู่แต่เขาเป็นอะไรไปหรือเปล่าก็เลยไปเคาะๆถามดูว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าครับแต่ก็ไม่มีใครตอบมีแต่เสียงน้ำผมก็ท่าจะไม่ดีละชวนเพื่อนลงไปเรียกยามกันดีไหมแต่เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวเราลองหาวิธีเปิดกันดูก่อนถ้าไม่ได้จริงๆค่อยลงไปแต่ไม่ว่าจะงัดจะแงะยังไงก็เปิดเข้าไปไม่ได้จริงๆอยู่ตรงนั้นเกือบ10 นาทีจนสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าจะลงไปเรียกยามมาดู แล้วจังหวะที่พวกผมหันหลังให้ห้องน้ำเพื่อจะลงบันไดไปข้างล่าง ก็ได้ยินเสียงดัง แกรกเป็นเสียงปลดล็อกลูกบิดประตูห้องน้ำครับ แล้วไม่แค่นั้น ประตูมันค่อยๆ เปิดแง้มออก ผมกับเพื่อนมองหน้ากัน แล้วเดินกลับไปเปิดประตูดู แต่ข้างในห้องมันมืดหมดเลยครับ ไม่มีไฟเลย ที่สำคัญคือเสียงน้ำมันไม่มีแล้วครับ พวกผมเข้าไปส่องไฟฉายดู คือห้องน้ำนี้มันถูกทุบทิ้ง โถส้วมไม่มี ผมนึกได้ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำงั้นก็ต้องเดินไปดูที่ก๊อกน้ำก่อน ผมเอามือไปปาดก๊อกดูปรากฏว่าแห้งสนิท แถมมีแต่ฝุ่นจับเหมือนไม่ได้เปิดน้ำมานาน หรือไม่ก็เสียไปแล้ว ผมกับเพื่อนคุยกันว่าถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะ เอาอย่างนี้ไหม เราลงไปข้างล่างก่อน ไปปรึกษายามดีกว่า แล้วจังหวะที่พวกผมออกมาจากห้องน้ำกำลังจะเดินลงบันไดไป ประตูห้องน้ำมันก็ปิดดัง ปัง ผมกับเพื่อนนี่สะดุ้งเลย คือในนั้นมันปิดทึบหมด ไม่มีลมเลย แล้วจากนั้นเสียงน้ำไหลมันก็ดังอีกครับ คราวนี้คือมันดังเหมือนแบบก้องไปทั้งชั้นเลย เสียงแบบน้ำไหลเบาๆ จอกๆนะครับ ผมกับเพื่อนถือไฟฉายมองหน้ากัน แล้วทีนี้มันมีอีกเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาครับ เป็นเสียงคนครางในลำคอเบาๆ เอือกเอือก เหมือนเจ็บปวด จะขาดใจอะไรแบบนั้น ผมกับเพื่อนค่อยๆ หันหลังไป แล้วฉายไฟฉายไปตามทางเดินยาวๆ สิ่งที่ผมกับเพื่อนเห็นคือ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้หลอดไฟ ซึ่งไกลนะครับ เป็น10 เมตร เธอใส่ชุดคลุมท้องยาวๆ มอมๆ แล้วมันมีน้ำไหลออกมาจากหว่างขาของเธอ เป็นน้ำหรือเลือดผมก็ไม่รู้ ไหลเป็นเสียง จ๊อกจ๊อกแบบที่พวกผมได้ยินมาตลอดนี่ล่ะ บวกกับเสียงร้อง เอือกเอือก เล่นเอาผมกับเพื่อนยืนสตันอยู่ตรงนั้น พร้อมกับถังยาฉีดแมลง ในหัวก็คิดว่า หรือจะเป็นเมียคนงานก่อสร้างเขานอนที่นี่แล้วตกเลือด แต่ในหัวก็เถียงตัวเองว่า แล้วเขาจะมายืนคนเดียวตรงนี้ทำไม แถมชั้น3ก็มืดสนิท ต้องเปิดสะพานไฟจากชั้น2ระหว่างที่ผมกับเพื่อนยืนขาแข็งกันอยู่ เธอคนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาทันที ลักษณะกระเสือกกระสนวิ่งเข้ามาหาแต่ไกล ผมกับเพื่อนทิ้งอุปกรณ์ทั้งหมด แล้ววิ่งลงไปข้างล่างทันทีเลยครับ พอมาถึงประตูด้านหน้า ยามเห็นผมกับเพื่อนวิ่งร้องตะโกนมา ยามกับหมานี่ลุกวิ่งไปเลยครับ วิ่งนำหายไปเลย เพื่อนผมรีบบอกให้ขึ้นรถ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ พวกผมกลับไปที่ออฟฟิศประมาณตี 3ไปสงบสติอารมณ์กัน ก่อนจะแยกย้ายกลับบ้าน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แต่เจอมาแบบนี้ กลับไปก็นอนไม่หลับหรอกครับ จนวันรุ่งขึ้น 10 โมงเช้า เพื่อนบอกว่าลูกค้าเขาเรียกให้ไปหา ก็เลยไปกัน ไปที่เดิมนั่นแหละครับ เขาถามว่าทำไมทิ้งอุปกรณ์ไว้ ยังไม่เสร็จงานเหรอ พวกผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง จะบอกว่าผีหลอกก็พูดไม่ออก ผมก็เลยบอกไปว่าผมคงไม่สะดวกทำที่นี่ครับ อยากจะขอยกเลิกสัญญาแล้วคืนเงินให้ทั้งหมดให้เขาไป แล้วผมก็ขึ้นไปที่ชั้น3เพื่อไปเอาอุปกรณ์ บรรยากาศมันต่างกันมากครับ 10 โมงเช้ากับตี 1คนงานก่อสร้างก็ทำงานกันอยู่ พอผมเก็บอุปกรณ์มาเสร็จ ผมก็ลองมองจากจุดที่ผมยืนอึ้งกันที่ตรงบันได ไปยังจุดที่ผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ ผมจำได้แม่นเลยว่าตรงไหน ผมเลยเดินไปดู ซึ่งตรงนั้นมันจะตรงกับห้องห้องหนึ่งครับ ผมลองเปิดเข้าไปดู มันคือห้องตรวจภายในครับ คือสถานบันเทิงแบบนี้ทุกที่ มันจะมีห้องตรวจภายในไว้คอยตรวจร่างกายเป็นประจำ ในห้องมันมีอุปกรณ์ครบเลย แต่เก่ามากแล้ว พร้อมกับที่ประตูยังมีคราบเลือดจางๆ เหมือนรอยมือป้าย เท่านั้นล่ะ ผมกับเพื่อนรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ และทำไมเธอถึงต้องอยู่ตรงนั้น ถึงแม้พวกผมจะไม่รู้ว่าเธอคนนั้นคือใครก็ตาม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ